เตะดีครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับ ไล่ไล่โอ้โหออกครับไล่เส้นนะครับ
လက်ဘင်းလက်ပါလက်လက်ဘင်းပါဟေ့ဘိုင်းလုံးဘိုင်းလုံးဟုတ်ရကို
လက်ကဖောလေး
မင်းပါလေကွာဒီကွာငါတို့သိခိုင်းတယ်လို့
เพี้ยนเหมือนกันนะครับลูกเสิร์ฟแบบนี้ครับ สิบเอ็ดต่อสิบ หยอดเนียนมากครับ ทำแรงนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นหยอดมันก็หลงเลยครับ
นักกีฬาพร้อม
ดูครับเสิร์ฟ หน้าไหนครับหน้าเวียงครับหน้าเวียงครับ เวียงไป ขาซ้ายครับ ขาขวาแต่ยกซ้ายนะครับเมื่อกี้ครับ
ငါဖရီးရလာလေလဲမယ်ကွာလဲမယ်ကွာအဲ့တော့ဟိုဘက်ရောက်လာနေတယ်ဘာမှမဖြစ်ဘူး
ครับสิบเอ็ดต่อสิบ ไหลหลังแล้วล้นไหม โอ้โหไม่ล้นครับยกกลับหลังนี่พอดีพอดีเลยครับ สังเกตแล้วครับ
นักกีฬาพร้อม လေး อ๋อครับ
อ๋อครับ
လေး
สิบเอ็ดต่อสิบอยู่นะครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับ ดีครับ
ဒါကတော့ elevenလက်ပါခလေးဆက်လျှောက်လောင်းနေပြီးပြီးလည်းမနိုင်ပြောတာတော့ကြားနေပြီ
อืมเปิดดีครับ โอ้โห ลูกทำในแรงมากเลยครับ
အမတ်တူရင်ထွင်းငယ်အရေးကြီးငါလီခဏလေးကြာအခုကျွန်တော်ဘန်ဖလီတဲ့ဘန်ဘန်ဘန်နံပါတ်ပို့နေတော့ဘန်ရောက်မှကျွန်တော်ကစားပြီး
สิบต่อสิบเอ็ดครับไม่ข้ามครับลูกนี้ครับโอ้โหอย่างแรงเลยครับลูกเสิร์ฟครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับ โอ้โห ยกดีครับทำดีครับ สิบต่อสิบเอ็ด โอ้โหเตะดีครับลูกนี้ครับ ชมกันต่อครับเอซีครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับเปลี่ยนคนเสิร์ฟบ้างครับคนไทยครับ เจ้าเตยครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สิบต่อสิบเอ็ด โอ้โหเตะดีครับเตะดีครับ เตะบิดมาทางนี้ครับ ตอนเสิร์ฟวอนนี่ข้ามทุกลูกนะครับสำหรับเจ้าเตยครับ ดูครับเสิร์ฟจริงครับ ข้ามมาออกครับ ไม่ได้เสิร์ฟต่อเนื่องครับไม่ได้เสิร์ฟต่อเนื่อง เสิร์ฟนะครับสิบต่อสิบเอ็ดอยู่นะครับ อย่างแรงเลยครับลงเยียบ สิบเอ็ดต่อสิบครับ อืม ยกดีครับ
နော်ဒီလိုဆက်ရတာမှတ်ထားလိုက်စိုက်တာပေါ့
สิบต่อสิบเอ็ด
ရမ်းမလို့ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးအဲ့လိုသွားတာပိုဆက်လို့တော့
สิบเอ็ดต่อสิบครับ ไม่ข้าม มา สิบต่อสิบเอ็ด สุดยอดครับเจ้าปาครับ โดนขาขวานะเมื่อกี้ครับ ยกโป้ให้ครับเจ้าปาครับ สิบเอ็ดต่อสิบโอ้แต้มเหล่านี้ล็อกนานเหลือเกินครับ ล็อกนานเหลือเกินครับ
လည်းမတက်ကိုလည်းမတက်ပါဘူးနော်မတက်လိုက် လိုင်းဒီပါလေဝိုက်ပါလား ကွာ
สิบต่อสิบเอ็ด อือหือ
လည်းမပေါ့ကိုလည်းမပေါ့ပါဘူးနော်အလုံးမမေးဘလူးဟောက်ကြီးနေမေးဘလူးတောင်းကြီးအဲ့ကောင်ကြည်သိနေနဲ့ကြည်နေတော့
โอเค
တဲတဲကဲ
สิบเอ็ดต่อสิบครับ ไม่ข้ามครับ
တိုက်မယ်လို့တိုက်မယ်လို့ဒီနေရာမင်းတို့လည်းလောင်းကြတာလောင်းတာမင်းဘာမှမသမလို့နေရတယ်ကားကောင်းနေပြီလို့တားစီမြောက်မလုံးနဲ့
ได้ไหม ยังได้ครับเจ้าเตยครับยังได้ครับ
ငါတို့ခါးညောင်းနေပြီကွာ
โอ้แต้มนี้ล็อกกันนานเหลือเกินครับ โอ้เกมสิบห้านะครับ ฝั่งคนไทยได้สิบเอ็ดนะครับฝั่งนี้ได้สิบแต้มครับ เอา สิบเอ็ดต่อสิบ ไม่ได้นะครับรับไม่ได้แน่นอนครับยกอย่างนี้ครับ
စိတ်သိမ့်ရဟုတ်တယ်ဒီနေ့ထိုးရတယ်လက်နဲ့လုံးနေလို့ယူရဖြစ်ကုန်မယ်နောက်ကြနေနိုင်လက်ပါ
สิบ ต่อสิบเอ็ด โอ้โห
မိုးလေးနဲ့ဟေး
สิบเอ็ดต่อสิบ ไม่ข้าม
ကဲပါနော်ပါရတော့ချတယ်ဘယ်လာပြောနေတော့
เตะดีครับ
ကဲဘလူပဲနိုင်နေကွာတို့မြန်မာနိုင်ပြီးရောကွာ
เมื่อยแล้วเด้อบาน
ထိုင်းဘက်ကလောင်းတာ ဖိပတ်ထိုးထားတယ်
โอ้โห ล็อกกันดีเหลือเกินครับ
ဟုတ်တယ်
ကျမ်းမောကျမ်းမောရှိတယ်ကျမ်းမောရှိရတယ်
เตะดีครับตรงนี้ครับ
ငါပြောတော့လုံးချင်ဟေ့မင်းဒီကကဲဒီမှာငါတော့ရောက်မင်းငါပြောနေရမထိုး
တိုးနေရ
สิบเอ็ดต่อสิบอยู่นะครับ
ဟုတ်ပါတော့စိတ်ဓာတ်ပဲဟုတ်ကဲ့ပါလို့ကဲကိုကျွဲဆုံးမကောင်းနေလားဟုတ်တယ်
ဘယ်ချမ်းဖေး
ဟဲ့
ငါငါ
ဟဲ့ငါမင်းတို့နိုင်ပြီလားဒီကောင်တို့ကလောင်းထားလို့
ရပါ
ဝိုင်းထိုးတယ်လို့ထိုးရမယ်
ကောင်းတော့ပါလေဆက်တယ်
โอ้โห สุดยอดครับลูกหยอดลูกนี้ครับ
ထိုးရမပြီးနေဝိုင်းထိုး
สิบเอ็ดสิบเอ็ดต่อสิบครับ
ဒီကောင်ကြီး
ยกแม่นมากครับ
ငါဖြစ်တယ်ငါမနှုတ်ကိုင်တာငါကိုင်တာမင်းဆွဲတော့လိုက်တာ
ออกครับ
ထိုးရမှာငါမကားတော့မင်း
ออก เสิร์ฟนะครับ สิบต่อสิบเอ็ด สิบเอ็ดเท่าครับ